Hondaคลิก i นะครับ เป็นตัวเก่านะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่ารถขี่อยู่ดีๆนะครับ หลังจากนั้นก็มีอาการรถไม่มีแรงนะครับ เคลื่อนตัวไม่ได้นะครับ จนในที่สุดมันก็ดับไปนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการนะครับว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ อันนี้ชุดเฟืองไม่มีนะครับ ไม่สามารถสตาร์ทเท้าได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสวิตช์กุญแจกัน สตาร์ท ได ดีเลย์สตาร์ทยังทำงานอยู่นะครับ แต่ไดไม่หมุนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องดู มาแกะตัวนี้ก่อน นี่นะครับ หลังจากที่ได้ทำการถอดฝาครอบสายพานออกนะครับ ผลที่ได้ก็คือ ผลที่ได้เห็นนะครับ นั่นก็คือ สายพานขาด สายพานหมดสภาพนะครับ เรียกว่าขาด มันก็ไม่ได้ขาดนะครับ อันนี้เรียกว่า สายพานแตกกระจายนะครับ นี่ครับ ตัวล็อกฟันสตาร์ทนะครับ คันสตาร์ทนะครับ อันนี้ก็ดีที่ไม่แตกนะครับ ตัวนี้เป็นคลิก i นะครับ คลิกร้อยร้อยสิบ i นะครับ ก็นี่ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ก็คันนี้ผมได้แจ้งถามลูกค้าไปแล้วว่าสายพานได้ทำการเปลี่ยนเมื่อประมาณสองปีที่แล้วครับ ก็ก็ใช้ได้อยู่ครับสองปีครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีวิธีการถอดกันนะครับ ก็ถอดนี้ออกก่อนนะครับ ลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับ ตัวนี้เบอร์สิบเก้านะครับ ตัวนี้ก็ใช้เบอร์สิบเก้าครับ ชุดฉากชุดคลัตช์หลัง นี่นะครับ แกะมาอย่างนี้ครับ แกะมาทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ เคาะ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 หน่อยนึงนะครับ ก็ระยะเวลาในการใช้งานก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีได้เลยนะครับ อันนี้งบประหยัดนะครับ ลูกค้าไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนเฉพาะสายพานนะครับ เม็ดตุ้มนะครับ เม็ดตุ้มยังใหม่อยู่นะครับ ถ้าตัวนี้เสียตัวนี้สึกตัวนี้เป็นเหลี่ยมมันก็ในการขับออกตัวมันก็จะสั่นๆนะครับ มันจะมันก็จะมีการสั่นสะเทือนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอ้โห นี่นะครับ แน่นปึก รถรถไม่ไปนะครับ รถบิดไม่ไปนะครับ อาการนี้เช็คสายพานได้เลยนะครับ โอ้โห แน่นปึกนะครับ ผมก็ไม่รู้จะแกะยังไงนะครับ นี่นะครับ ชุด อันนี้เขาเรียกชุดคลัตช์หลังนะครับ ชุดคลัตช์หลังออโต้นะครับ อันนี้เป็นชามสไลด์นะครับ อันนี้เป็นชามสไลด์ อันนี้ก็เป็นคลัตช์ก้อนนะครับ คลัตช์หลังออโต้นะครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดตุ้มนะครับ เขาเรียกเม็ดตุ้มนะครับ อันนี้น่าจะเปลี่ยนใหม่ครับ เอฟ ซี ซี อ่า ลูกค้าน่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ระยะเวลาการเปลี่ยนก็ประมาณสองปีนะครับ จากที่ได้ถามลูกค้านะครับ นี่นะครับ